สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ดาบพิฆาตอสูรทุกคนก็คงจะเห็นจากหน้าปกคลิปแล้วแหละว่าวันนี้เรามีอะไรมาส่งที่บ้าน คือเรารอนานมากตั้งแต่เขาเปิด pre-order ตอนช่วงเดือน กุมภามั้งกุมภาหรือมกราแหละจำไม่ได้แต่ว่ามันคือ รอนานมากและเขาบอกว่าอ่ะจะส่งวันที่25ทีนี้ ก็ลงเพจต่อว่า ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่22นั้น ขอทำการ เลื่อนการจัดส่งเนื่องจากปัญหาโควิด -19 นะครับ เราก็เลยต้องชวดไป แต่ว่าเขาก็เลื่อนมาส่งวันที่5ซึ่งวันนี้วันที่5เขาบอกจะเริ่มจัดส่งวันที่5ตอนที่5เราได้ของแล้วนะครับ ดูนะครับ เปิดกล่องมาเราเจออะไรวิตะกิกเตอร์ว่ะสติกเกอร์เนสโกะจัง ว้าวมันเยี่ยมจริงๆเลย ชอบมากเลยครับเนสโกะเป็นตัวละครที่พูดเยอะดีนะครับผม อ่ะไปเรา pre-order มา3ชุดนะครับเพราะว่ามีคนฝากสั่งไง เราก็ได้มา3ชุดแต่ทำไมสติกเกอร์ <laughs> มาแค่ แถมมาแค่อันเดียวล่ะ แล้วเราจะ แบ่งสติกเกอร์กันยังไงเหรออ่ะ อันนี้เก็บไป นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันเนาะ นี่ ดาบพิฆาตอสูร เซตเข็มกลัด and เอกสารเนื้อหาเสริมฉบับพิเศษ ราคา380 บาทนะจ๊ะ เซตเข็มขัด <laughs> เซตเข็มกลัดนะครับมี8ชิ้นแล้วก็เอกสารเนื้อหาเสริมก็คือ มันคืออะไรวะ เอกสารรายงานฉบับพิเศษของกลุ่มพิฆาตอสูร ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้างเดี๋ยว ลองแกะให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเนื้อหาเป็นยังไง เนี่ย อันนี้คือกล่อง ที่ใส่เข็มกลัด อันนี้คือเล่มที่22นะครับผม กล่องใส่คือมันแบบมันว้าว นี่มีเสียง อันนี้คือ มันคืออะไร อ๋อ มันก็เหมือนดาร์ฟอะครับ มันเหมือนดาร์ฟเอาไว้อะ ช่วงที่สู้กับลุยอันเนี้ย เนซึโกะ เนซึโกะ พี่ชายของลูกจะตายแล้วนะ นะฮะ ก็โอเคอยู่นะ เอกสารรายงานส่วนแรกนะ ก็มีพวก ข้อมูล ของพวกข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ ของหน่วยพิฆาตอสูร โอเค ช่างมันแล้วกัน มา เรามาดูในส่วนของที่เป็น มันไม่ใช่ของแถมเนาะ มันคือ เซตเข็มกัด นี่เป็นไง ไม่เกิดการบุบสลายของกล้อง นะ ยังไงสิ นี่ยังไงเล่า เอาแพ็คมาอย่างนี้เหรอ แพ็คมาอย่างนี้เหรอเนี่ย ฮะ ทันจิโร่ เนซึโกะ เซนิสึ มันชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ อิโนสุเกะสัตว์ อิโนสุเกะ กิยู แล้วก็เรนโงคุนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็ แพ็คมาดีอยู่นะ มีพลาสติก รอง1ชั้น โอเค โอเคแหละ โอเค อ่ะ ถือว่าดีนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าสะสมอยู่เหมือนกัน นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อนะครับ ผมสามารถสั่งซื้อได้ที่สยามอินเตอร์คอมิกนะครับผม เซตนี้ราคา 380 มั้ง 380 บาท ไม่รวมค่าส่ง นะจ๊ะ ไปหาซื้อกันได้ แต่ว่าเล่มต่อไปคือเล่มที่ 23 ใช่ไหม คือเล่มสุดท้ายของซีรีส์ดาบพิฆาตอสูรแล้ว ของแถมอ่ะ ไม่ <laughs> ของที่มาในเซตอ่ะ มันว้าวมากเลยครับคุณ ก็คือ มันจะเป็น figure มาเลยมีทันจิโร่ เนซึโกะ เซนิสึ อิโนสุเกะ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาของทันจิโร่เนี่ย ก็จะเป็นทันจิโร่สะพายกระเป๋าไม้ใช่ไหม สะพายกล่องไม้ และข้างในก็มีเนซึโกะตัวเล็ก อีกทีหนึ่งก็เหมือนแบบซื้อ เลือกทันจิโร่มาแล้วแบบได้2ต่อเลย อย่างนี้นะครับผม มา เราก็ต้องรอต่อไปนะว่าของไทยเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าญี่ปุ่นเขา จบกันไปเรียบร้อยแล้วจบกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้ง เล่มนี้เราแกะ เลยตัดเลย เตรียมอ่าน สำหรับวันนี้ก็ มันไม่มีอะไรมากจริงๆเพราะว่า <laughs> เป็นคลิปที่สั้นนะสั้นเลยอ่ะมันมีแค่เข็มกลัดแค่นี้แล้วก็ Data Book ซึ่ง Data Book มันก็เป็นแค่ข้อมูล ธรรมดาปกติทั่วไปไม่มีอะไรแล้วก็แบบลายเส้น ที่แบบเป็นการดับไว้ของตอนที่ทันจิโร่สู้กับลุยนะครับและเนซึโกะใช้ระเบิดโลหิต เนี่ย มันเหมือนเป็นดับไว้เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่เข็มกลัด แต่อย่างน้อยก็เราได้สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี้ เราจะไม่เอาไปให้ <laughs> คนอื่นที่ฝากเรา pre-order <laughs> โคตรสาระเลว เพราะว่า แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะเดี๋ยวค่อยถามน้องๆพี่ๆแล้วกันว่า จะเอาไหม เก็บไว้อย่างนี้ ละกัน <laughs> จะพูดกี่รอบเนี่ยว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากเลยอะมันคลิปที่สั้นมากเพราะว่าเข็มกลัดมันมีแค่8ชิ้น Data Book อีก1ชิ้นใช่ไหมเข็มกลัดก็ เป็นรูปหน้าของตัวละครนะเก็ตปะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันเป็นฉบับพิมพ์ใหม่ ตายแล้วฉบับพิมพ์ใหม่ด้วยดูเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเล่มอื่นๆเล่มอื่นๆจะเป็นอย่างนี้ดูกันให้ชัดๆเลยนะอันนี้คือฉบับพิมพ์เก่าใช่ไหมดู มันจะโค้งมนออกมาอย่างนี้ ดูสิ แต่ถ้าฉบับพิมพ์ใหม่เนี่ย คมกริบ คมกริบ และเส้น ก็ต้องคมกริบด้วยเช่นกัน มันว้าวมาก ดูปกใน เย็ดเค มันคมขึ้นอ่ะมันคมขึ้นมากเลยรู้สึกแบบ หรือว่า <laughs> เราต้องไปตามซื้อเล่ม1ถึงเล่มที่21แบบฉบับพิมพ์ใหม่วะ โอ้ ดูดิ เนี่ยพอเราตั้งข้างกันใช่ไหม ความเนี้ยบอะความเนี้ยบอะคุณ ความเนี้ยบเลย มันเจ๋งจริงๆดูสีกระดาษดิ ดูสีกระดาษก็รู้แล้ว ดูสิ ไม่ใช่เพราะความเก่าความใหม่อะไรหรอกนะ สีกระดาษคืออย่างนี้เลยแต่ก็ดีนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะตามสะสมดาบพิฆาตอสูรนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็ดีและก็เวลาสั่งกับสยามอินเตอร์ใช่ไหมก็ลองคุยกับเขาดูก่อนในไลน์ ว่าถ้าเราสั่งดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะได้ฉบับพิมพ์ใหม่หรือเปล่า เพราะว่าฉบับพิมพ์ใหม่มันสวยจริงๆคุณดูดิ ปกคืนนี้แบบสั่นคือแบบ อะไรกระดาษก็ดีด้วยอะ เส้นก็คมขึ้น อ่ะดูสีดำดิ ดูสีดำของกระดาษ เนี่ย ต่างแค่ไหนมันต่างแค่ไหน ดู เลย เนี่ย นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วในคลิปนี้ปิดคลิปเราไปอ่านแล้วไป